โอเค สวัสดีครับ วันนี้มีของมาขายนะครับ วันนี้เป็นตัว LED Driver นะครับ ตัวนี้นะ LED Driver LED Driver คืออะไร LED Driver เนี่ย มันมีหน้าที่คุมกระแสนะครับ แล้วก็คุมแรงดันไม่ให้ตัว LED อะร้อนเกินไปนะครับ ไม่ให้ LED รับภาระหนักจนเกินไปจน LED ไหม้นะครับ เลยมีตัว LED Driver ตัวนี้มาคอยคุม ตัวนี้รื้อมาจากตู้โชว์นะครับ เป็นงานตู้โชว์แล้วก็งานพวกเวที เวทีแสงต่างๆที่เขาจัดฉากนะครับ ก็มาดูตัวสเปคมันก่อนนะครับ Dimmable Constant Current Driver นะครับ ก็คือตัวนี้เป็น driver ที่สามารถปรับกระแสได้นะครับ เดี๋ยวปรับยังไงเดี๋ยวผมมา test ให้ดู ตัวนี้ขนาด สิบสอง วัตต์นะครับ ปล่อยกระแสสูงสุดได้ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ใส่ LED ได้ตั้งแต่ หนึ่ง หลอดถึง สิบสอง หลอดนะครับ หลอดที่ หนึ่ง วัตต์นะครับ ได้ สิบสอง หลอดสูงสุด ไฟเข้าเนี่ยเข้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตามป้ายเลยนะครับ เข้าฝั่งนี้นะ L กับ N ต่อให้ถูกนะครับ แล้วก็ไฟออกโวลต์ลอยอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี แล้วก็กระแสสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ตัวนี้เราสามารถปรับได้ ปรับได้ยังไงนะครับ ปรับได้ในฝั่งนี้นะครับ Input ตัวนี้ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเอาไฟเข้าแล้วก็ออกทาง Output LED ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีไว้เป็นตัวปรับกระแสของตัว driver ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น ศูนย์ โวลต์ ไฟที่ออกก็จะ ศูนย์ ดับไปด้วยกระแสไม่ออกเลยนะครับ ถ้าเป็น สิบ โวลต์ ก็สว่างจ้าที่สุด แล้วก็หลอด LED ต่อทางนี้นะครับ บวกอยู่ข้างบน ลบอยู่ข้างล่าง ตัวนี้ต่อหลอด LED ได้เลย ตามสเปคเลย หนึ่งถึงสิบสอง หลอดนะฮะ ให้เป็นหลอดที่ หนึ่ง วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมได้ต่อ อ่า มันมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ ที่ผมได้มาก็จะคละๆกันไป ก็จะมีที่มีมีกล่องแบบนี้ กล่องอลูมิเนียมเอาไว้ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเปลือย ตัวเปลือยข้างในเป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าอธิบายการทำงานง่ายๆของมันก็คือว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งไฟเข้านะครับ อ่า เห็น เห็นไหม เห็นไหม โฟกัส โฟกัส ตัวนี้เป็นไฟเข้านะครับ แล้วก็ทำ switching ออกมา มาเป็น ดี ซี อ่า สี่สิบ เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ สี่สิบแปด โวลต์นะฮะ แล้วก็คุมกระแสขาออกด้วยฝั่งทางนี้นะครับ ตัว control จะอยู่ตรงนี้นะ เอาไว้ควบคุมกระแสนะตัวนี้การทำงานเหมือนกันแค่หน้าตาแล้วก็เปลือกมันต่างกันแค่นั้นนะฮะ ตอนนี้ผมได้จัดชุดทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ผมทุกตัวผม test ให้หมดละ ตัวนี้ผมได้ต่อไฟเข้า ตัวนี้เป็นฝั่งไฟเข้านะครับ เสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เป็นไฟบ้านตัวนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ไฟเข้าออกแล้วก็ต่อไปที่หลอด LED ตัวนี้นะครับ อยู่ข้างบน ข้างบนตัวนี้หลอดต่อไปที่หลอด LED ตัวนี้ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ กี่วัตต์ไม่รู้ยาวประมาณ หนึ่ง เมตรได้นะฮะตัวนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวส่วนของ Input ตัวนี้นะครับ ก็จะมาจาก power supply ตัวนี้เป็น power supply ปรับค่าได้ เดี๋ยวผมจะปรับให้มันเหลือ ศูนย์ โวลต์ถึง สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ไปดูไฟที่ output กันว่าไฟมันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดู เดี๋ยวเริ่มที่เดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับ นี่ผมปิดไฟ แล้วก็ผมเปิดเครื่องปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ เข้าตัว driver ตัวนี้นะครับ ฟึบ ตัวหลอดจะยังไม่ติด ตัวหลอดตรงโน้นนะครับ จะยังไม่ติดจนกว่าผมจะปล่อยไฟตรงนี้มา ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ หก โวลต์ ตัวนี้เป็นตัว control กระแสทางทางด้าน output นะครับ ผมกด on ซึบ เห็นไหมครับ ไฟมาแล้ว ตัวนี้ผมปรับที่ หก โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองลดไฟมันลง ให้เหลือ ห้า โวลต์ สังเกตนะครับว่าไฟมัน drop ลง นี่ drop ลง ดับเลยนะฮะ หนึ่ง โวลต์เป็นเท่านี้ สอง สอง โวลต์เป็นเท่านี้ สาม โวลต์เท่านี้ สี่ โวลต์ ห้า โวลต์ ขึ้นไปเรื่อยๆ ถึง สิบ โวลต์นะครับ สิบ โวลต์สูงสุดละ ตอนนี้มันปล่อยกระแสไปที่ สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ max ของตัวมันนะครับ ทำไมถึงต้อง สามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ เพราะว่าตัวนี้เขา control ไม่ให้ตัว LED มันร้อนจนเกินไปจนมันเสียระหว่างทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตต่างๆ ที่เขามีการใช้ LED ตัวนี้ ถ้ามันดับไปนี่งานเข้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลดไฟเข้ามาดู ลง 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 นี่นะครับ ตัวนี้คุมไฟ แล้วก็ปิด ถ้าเราปิดการจ่ายไฟมันก็ ไฟมันก็ดับไป ตัวนี้มีดียังไงแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะฮะ ผมว่าเอาไปประยุกต์ใช้กับงานผสมแสงนะครับ ผสมสี อาร์ จี บี นะครับ เพราะของเดิมเขาก็ใช้อยู่กับงานฉาก ก็เป็นผสม อาร์ จี บี นะครับ เอาผสม R ใส่หลอด LED แบบสีแดงนะครับ R G นะครับ Green แล้วก็ B Blue อีกตัวหนึ่งก็ สาม ตัว อาร์ จี บี นะครับ แล้วทีนี้เราก็สามารถปรับไฟสีละหน่อย อันนี้ไฟหน่อยนึง นี่ไฟหน่อยนึง นี่ไฟหน่อยนึง อยากได้สีอะไรผสมได้หมดนะครับ อันนี้ที่เขาทำมาของเดิมเขานะครับ หรือว่าจะไปใส่งานตู้โชว์ก็ได้นะฮะ control ได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบ โวลต์นะครับ ก็หาแหล่งจ่ายไฟมาหรือว่าจะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์จ่ายมันก็ได้นะครับ ก็สามารถสั่ง control ผ่านพวก แอล โอ ที อะไรพวกนั้นน่าจะได้ ลองประยุกต์ดู ใครสนใจก็ทักแชททักไลน์ได้